ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว Socialcam ทุกๆคนนะคะสำหรับวันอาทิตย์แบบนี้นะคะ ก็เป็นวันที่คงจะแต่งหน้าเบาๆ แล้วก็เป็นวันใสๆ สบายๆ นะคะสำหรับคนที่ถามมาว่าลุควันนี้เนี่ยแต่งยังไงหรือว่าอะไรเงี้ยชอบไม่ใช่ว่าลุควันนี้สิคือจะบอกว่าปกติแล้วเวลาแต่งลุคใสๆเนี่ย แต่ก็ยังเห็นนกแบบ มันก็มีอะไรเช่นขนตาคอนแทคเลนส์แต่ว่าก็ คือเบาที่สุดเท่าที่จะเบาได้นะคะ แต่นี่ก็ปกตินะคะ มีคิ้วถ้าไม่มีคิ้วเดี๋ยวมันก็จะเป็นแม่ชี <laughs> แต่มันก็มีสักสี่มิติแล้วแหละของแองเจล่าคลินิกแต่ก็ไม่เป็นไรก็เขียนคิ้วไปนิดนึงนะคะ ทาตาสีวันนี้สีส้มส้มส้มทองทองนะคะ จิกหางตานิดนึงด้วยสีน้ำตาลนะคะ ส่วนคอนแทคเลนส์นะคะ ก็คือสีน้ำตาล ส่วนใหญ่จะเป็นสีน้ำตาลประมาณนี้ตลอดเลย ส่วนขนตานะคะ วันนี้ติดแค่ช่อชั้นเดียวนะคะ ของ i s e s o เบอร์สี เบอร์4นะคะ สีเขียวนะคะ ก็ติดแค่ชั้นเดียว ขนตาจะเป็นออกแนวแบบอย่างเงี้ยค่ะ ออกแนวเหมือนผีเสื้อนะคะ ผีเสื้อ ปีกผีเสื้อกลางๆออกมาอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าโอเคมากๆนะคะ ปากชมพูชมพูอ่อนนะคะ แล้วก็ด้านหน้าแก้มด้วยสีชมพูอ่อนๆอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ ปากก็คือเป็นสี แคนดี้ยำยำนะคะ ด้านในแล้วก็ด้านนอกก็เป็นสีครีมชีน หรือ crème de nude อะไรสักอย่างประมาณนั้นแค่นี้นะคะสำหรับวันนี้ก็เบาๆ ผมไม่ได้สระก็แกะข้างเอาแล้วกันอะไรอย่างนี้นะคะ ก็แปลกตาไปนิดนึงนะสำหรับลุควันนี้คือเบาๆเบาสุดๆ แล้วก็แถมยังมัดแกะอีก ก็เอามาฝากกันนะคะสำหรับคนที่อยากรู้ว่านกแบบแต่ละวันยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้ก็มาอัปเดตแล้วนะคะว่าอยู่บ้านเดี๋ยวจะพาหมาไปวิ่งเล่นแล้วเดี๋ยวจะมาถ่ายวิดีโอให้ดูนะคะสำหรับ น้องแพนด้านะคะหมาตัวใหม่ของนกนะคะ ก็เป็นพันธุ์อลาสกันมามูสนะคะน่ารักมากก็ขอบคุณนะคะสำหรับที่ติดตามแล้วก็กดไลค์คลิปนะคะสำหรับตอนนี้คลิปนี้ไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะบอกว่าสำหรับวันนี้ไปก่อนทั้งที่เดี๋ยวจะมีคลิปอัพอีกอะไรอย่างนี้นะก็ต้องบอกว่าสำหรับคลิปนี้ต้องไปก่อนแล้วนะคะ ก็ฝากขนตาไอเซโซด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ